แอปหาเงินใหม่ชื่อว่า Melolo นะเป็นแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet มาใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้ทุกคนนะ เพียงแค่เราดูวิดีโอสั้นวิดีโอ short นะครับ ดูซีรีส์จีน สามารถเก็บคะแนน แล้วก็ทำเงินให้กับเราได้ทุกคนเนาะซึ่งแอปนี้นะครับมีคนที่เล่นแล้วก็ถอนเงินไปแล้วในส่วนของคนไทยเรานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินใหม่ ที่มีชื่อว่า Melolo นะครับ ก็เดี๋ยวเรามากดติดตั้งเลยแล้วกันเนาะแอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มีรีวิว หนึ่ง ล้านรีวิวเลยทีเดียว แล้วก็รีวิวได้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ดาวทุกคน เดี๋ยวผมกดติดตั้งเลยนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวนี้มีแอปเกี่ยวกับการดูซีรีส์จีนเยอะมากทุกคนนะ และก็มันก็สามารถทำรายได้ได้ด้วย ซึ่งรายได้คือมันก็สามารถที่จะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเอง ใครที่ไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet อย่าลืมกดติดตามช่อง Tech Anc ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับ นี่คือซีรีส์จีนทุกคนนะ ตอนนี้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็นะครับอย่าเพิ่งไปรับชมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อนนะ มาที่โปรไฟล์กันก่อนเลยทุกคนนะ ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับผมนะกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ซึ่งการเข้าสู่ระบบนั้นก็คือเขาก็ให้เราตอบคำถามนะกรุณาใส่อายุของคุณเพื่อดำเนินการต่อใน Melolo นะเราก็ตอบแล้วก็กดคำว่าทำต่อนะครับ จากนั้นเราก็เลือกช่องทางที่เราจะใช้ในการสมัครสมาชิกมีอยู่ด้วยกัน สาม ช่องทาง หนึ่ง ใช้ Gmail หรือ Google สอง ใช้ Facebook นะครับ สาม ใช้ TikTok นะครับ เราก็เลือก สาม ช่องนี้ สาม ช่องทางนี้ได้เลยว่าจะเอาช่องทางไหนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เขาให้เราระบุเพศชายหรือหญิงนะ แล้วก็กดส่งไปนะครับ ตรงนี้อ่าอันนี้คือเป็นในส่วนของอ่าอ่าเป็นในส่วนของวิดีโอที่ผมดูเมื่อกี้นะตอนที่เราเปิดมานะครับผม เดี๋ยวผมนะขออนุญาตปิดก่อนแล้วก็เข้าไปใหม่ในส่วนของแอปนี้นะครับ เมื่อเราปิดไปเราก็เข้าเปิดเราก็มาเปิดใหม่นะครับผมนะทีนี้นะครับ เราก็มาดูนะในส่วนของ ในส่วนของรางวัลตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับก็จะมีรางวัลของการเช็คอินนะครับ กดเช็คอินตรงนี้ทุกคนนะอ่าแล้วก็จะได้ไป สี่พันห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับตรงนี้อ่ะก็จะเป็นในส่วนของคูณสองนะ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานั้นก็คือทำเลยสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะ แล้วก็คุณจะเห็นเป็น True Money Wallet นะครับ เหรียญจะแปลงเป็นเงินนะครับ ตรงนี้ก็มาดูนะ ตรงนี้ตัว I นะครับ บอกว่าข้อกำหนดก็คือว่าหนึ่งอ่าโกนะหรือเหรียญนั้นหนึ่งหมื่นเหรียญเท่ากับอยู่ที่หนึ่งบาททุกคนนะ อ่าหนึ่งหมื่นเหรียญเท่ากับอยู่ที่หนึ่งบาททุกคน แล้วการถอนเงินล่ะนะครับ การถอนเงินนั้นก็คือเขาบอกว่า อ่าตรงนี้นะครับ ผูกบัตร True Money นะ แล้วก็หากคุณทำการชำระเงินอั่งเปาด่วนสำเร็จการชำระเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของธนาคารที่เชื่อมโยงทันที หากยอดคงเหลือเกินจำนวนเงินขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาท เราจะโอนเงินจำนวนนั้นเข้าบัตรที่คุณเชื่อมโยงทุกวันศุกร์ อ่า โอเค เขาจะโอนให้กับเราทุกวันศุกร์ถ้าหากว่าเราทำยอด ถึงนั่นเองนะครับผมนะ อ่า ต่อไปเราก็ไปทำภารกิจนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการโบนัสการรับชม สิบห้า นาทีรายวันตลอด เจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ก็กดคำว่ารับชมไปได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือรับชมเป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นเชื่อมโยงบัตรของเราเพื่อรับรางวัลนะครับผมนะ อันนี้คือผู้ใช้ใหม่เช็คอินตลอด เช็คอินต่อเนื่อง เจ็ด วันติดต่อกัน แล้วก็รางวัลรายวัน โบนัสการรับชมรายวันนะครับ ตรงนี้ก็รับชม สามสิบ วินาที สอง นาที ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ก็มีอีกทุกคนนะ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เพิ่มวิดเจ็ตโบนัสไปยังหน้าจอหลัก อันนี้ก็จะได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ แชร์ให้เพื่อนนะครับ จะได้ไปหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ กดแบ่งปันไปได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ก็ได้ หรือจะไปแชร์ที่โซเชียลก็ได้เหมือนกัน นี่ทุกคนนะรับไปแล้ว หนึ่งร้อย เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิทธิประโยชน์นะครับ ในส่วนของผู้ใช้ใหม่ทุกคนนะ ก็จะได้คูณสองไปได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ ก็ผมก็กดเริ่มไปนี่ทุกคนนะ แล้วก็เมื่อเราทำการเปิดภารกิจเราก็ไปทำภารกิจเหล่านั้นได้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคนะ ต่อไปก็เป็นการสำรวจตรงนี้ทุกคน ก็ ก็เป็นการสำรวจเกี่ยวกับอ่าซีรีส์ต่างๆนะครับ ก็จะมียอดนิยมเกิดใหม่ก็คืออันใหม่ แล้วก็ระบบ อ่าที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นพระเอก คนหนึ่งที่ใครๆน่าจะรู้จักเนาะ แล้วก็มียอดดูที่หนึ่งล้านเลยทุกคนนะ หนึ่งล้านอ่ายอดชมนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นละครสั้นเลยทุกคนนะ ส่วนตรงนี้คือเป็นในส่วนรายการที่เราบันทึกอยู่นะครับผม แล้วก็โปรไฟล์ละครสั้นคือเราเปิดไปคือเขาจะทำการเล่นละครสั้นให้เราดูเลยนะ ซึ่งผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้มันจะติดลิขสิทธิ์ของทางวิดีโอต้นฉบับของเขานั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ก็จะมีการดาวน์โหลดกล่องจดหมายภาษาความชื่นชอบนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คือการตั้งค่านะครับ ต่อไปทุกคนนะผมจะพาทุกคนนะครับผมนะให้เราไปทำการดูละครสั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะผมดูไปเท่าไหร่กันในส่วนของละครสั้นวันนี้นะครับ เมื่อกี้ทุกคนนะผมก็ได้ทำการ รับชมวิดีโอไปทุกคนนะก็ตอนนี้ทุกคนนะก็ได้รับรางวัลไปนะครับสองอันด้วยกันก็คือกดคำว่าขอรับได้เลยนะครับผม นี่นะก็รับไปแล้วนะก็คือสามสิบวินาทีกับสองนาทีนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราได้ดูวิดีโอสั้นนะครับก็คือว่า ไม่ใช่ดูวิดีโอสั้นคือดูซีรีส์จีนนั่นเองทุกคนนะหมายความว่าถ้าเราดูซีรีส์จีนต่อไป เราก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ให้กับเราต่อไปนั่นเองทุกคนเนาะฉะนั้นก็ใครที่เป็นสายนะครับในส่วนการรับชมวิดีโอนะซีรีส์นะก็ในส่วนของแอปนี้นะครับ Melolo นะคุณสามารถที่จะ ดูวิดีโอไปแล้วก็สะสมคะแนนไปนำคะแนนที่คุณได้รับไปไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับมีแต่ win กับ win นะเพราะว่าบางทีเรานั้นกลับ จากทำงานนะต้องการดู ซีรีส์จีนนะครับจอจอแนวตั้งใช่ไหมซีรีส์แนวตั้งเนาะก็มาดูผ่านแอปนี้นะคุณจะได้ทั้งความสนุกของการดูซีรีส์ทั้งคุณก็จะได้ทั้งในส่วนของคะแนนในระหว่างที่คุณรับชมวิดีโออยู่นะก็คะแนนก็จะถูกสะสมไปเรื่อยๆพอคุณรับคะแนนมาแล้วคุณก็นำคะแนนส่วนนั้นไปทำการแลกนะเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะคุณก็จะได้ทั้งความสนุกแล้วก็คุณจะได้ทั้งเงินไปด้วยนะครับก็สามารถนำเงินส่วนนั้นไปจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปใหม่แอปนี้ทุกคนนะถ้าหากว่าเรามีคะแนนครบ หมื่น คะแนนก็เท่ากับอยู่ที่หนึ่งบาทเนาะอย่าลืมนะครับไปผูกในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet ของเราด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้หรือถ้าใครมีประสบการณ์เล่นอยู่นะสามารถคอมเมนต์ให้อ่าให้แนวทางให้กับเพื่อนๆของเราแล้วก็รวมกับผมด้วยนั่นเองนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tech Anc กันด้วยนะครับสวัสดีครับ